ยังอยู่ยังอยู่ ปลาอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อน หาไม่ได้ด้วย
มันนิ่งเลยวะ
ฮะ
เดี๋ยว
มาพี่อยู่อยู่ดิล้างไว้ล้างไว้เออออกมามาออกมาออกมา
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่เอ้ย หลุดแล้วหลุดแล้ว
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกแล้วออกแล้ว ออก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 ไปแล้วจงไปแล้ว
โอ้โห โอ้
จากหลายไฟ
โอ้โห โอ้มันนอก
เอาละเว้ยวันนี้จะจับตัววิ่งเว้ย
เดินมาอย่าเดินมา โอ้
อื
ก่อน
มได้
ครับครับครับ อ๋อ เอ่อ สังเกตดีๆว่าเหยื่อตัวนี้นะครับไอ้บอดนะครับ
โอ้ยมันเข้าเต็มเต็ม ฮะ เข้าเต็มเต็มเลยอ่ะ
ไอ้ตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปไป
โดน โดนช่อนงูเห่าแล้วหนึ่งตัว วันนี้ฉะไอโดอีกตัว เหยื่อโอบ้านนอก
เอาพี่
ยังไม่รู้นะยังนิ่งนะ
<laughs> เอาไป